สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กิกิจะพาทุกคนมา ดูต้นไม้โดยเฉพาะกวักมรกตนะคะ ที่เราจะขายในวันนี้ค่ะ เนื่องจากว่ามีเพื่อนของเรานะคะ สนใจอยากจะได้กวักมรกตแบบก้านนะคะ ส่วนแบบใบค่ะเดี๋ยวคลิปต่อไปกิกิจะมาอัปเดตนะคะ เพื่อนถามว่ามีแบบใบแบบก้านแบบไหนบ้างที่จะจำหน่ายค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดู กวักมรกตนะคะ ซึ่งเป็นกวักมรกตจักรพรรดิค่ะ เห็นไหมคะทุกคนตอนนี้กวักมรกตของเรานะคะโตเร็วมากๆเลยค่ะ และนี่ก็เป็น กลุ่มที่เราใช้เป็นต้นแม่พันธุ์นะคะ ส่วนก้านที่เราจะขายวันนี้ค่ะ เริ่มที่ก้านนี้ก่อนนะคะ ก้านนี้ยังไม่มีรากนะคะ ทุกคนเราเพิ่งชำได้ประมาณ2 สัปดาห์นะคะ ส่วนก้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็รับรองได้เลยค่ะว่าไม่เน่าค่ะ มาดูก้านนี้ก่อนนะคะ ก้านนี้นะคะแบ่งปันในราคา 250 บาทนะคะ ตอนนี้เริ่มมี รากแล้วนะคะทุกคน แต่รากยังไม่เยอะค่ะ เนื่องจากว่ากิกกี้ชำประมาณ สัปดาห์กว่าๆนะคะสำหรับก้านนี้ค่ะ ก้านนี้นะคะขายในราคา 250 บาทรวมส่งนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจ อยากจะเอาไปทดลองปลูกหรือเอาไปทดลองชำค่ะ รับรองได้เลยค่ะว่าอีกประมาณ ไม่เกิน 1 เดือนนะคะ เพื่อนๆก็จะเห็นรากโผล่แบบนี้นะคะ นี่คือการชำด้วยระยะเวลา 1 สัปดาห์กว่าๆค่ะ ก็โผล่รากแล้วนะคะ ก้านนี้นะคะ ก้านนี้ เป็นอีกก้านที่เราอยากจะนำเสนอนะคะ เพราะว่า ต้นแม่นี่สวยมากๆค่ะทุกคน ส่วนก้านนี้นะคะกิกกี้ก็แบ่งปันในราคาก้านนี้นะคะ 350 บาทค่ะ เนื่องจากว่าก้านนี้นะคะเกิดจากการเฉือน เอารากนะคะจากต้นแม่มาด้วยนะคะทุกคน ดังนั้นรากจะเยอะเลยนะคะทุกคน หัวก็เริ่มโผล่มาแบบนี้ค่ะ นี่คือ ลักษณะของรากของกระถางนี้นะคะที่เรา จะแบ่งปันในวันนี้ในราคา 350 บาทรวมส่งนะคะ ใครสนใจ ก้านนี้นะคะก็สามารถทักมาได้เลยค่ะ รับรองได้เลยนะคะว่าสามารถที่จะเอาไปปลูกเป็นแม่พันธุ์ได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ชอบโคนหัวใหญ่ๆนะคะ กิกกี้ก็มีแบ่งปันกระถางนี้ค่ะ ในราคา 350 บาทนะคะ นี่คือกวักมรกตด่างนะคะขอบอกเลยค่ะว่ามีแบบจำกัดมากๆเลยค่ะทุกคน ส่วนก้านนี้นะคะกำลังมีหัวนะคะ ทุกคนกำลังมียอดใหม่ ใครสนใจก้านนี้กิกกี้แบ่งปันวันนี้พิเศษ 299 ค่ะ ส่วนกระถางนี้นะคะเป็นกระถางที่เรา ใช้การทดลองเพื่อที่จะเร่งยอดใหม่เร่งต้นใหม่ค่ะ ซึ่งได้ผลมากๆเลยค่ะ หลังจากที่กิกกี้เฉือนบริเวณโคนต้นกิกกี้ก็ได้ 2 ยอดนะคะสำหรับการเฉือนก้านนี้นะคะ นี่คือยอดใหม่ที่โผล่ขึ้นมาค่ะทุกคน ดังนั้นใครที่สนใจกระถางนี้ 890 บาทค่ะ